วันนี้พี่ยิ้มจะพาทุกคนไปใช้เครื่องซักผ้าเก่าของแม่ล้างปลาหมึกตัวนี้ให้มันหายเค็ม
ล้าง ได้จริงเหรอ
ได้จริงๆเดี๋ยวมาดูกันมาทดลองกันเลยว่าการซักปลาหมึกด้วยเครื่องซักผ้าเนี่ยมันจะหายเค็มหรือเปล่าเออ
เอาอีกแล้วเหรออ้าวน้ำจิ้มน้ำเปรี้ยว
เอากิน
อ้าม
ไม่เค็ม
อ้าว
ไม่เค็ม ตัวทำอะไรเนี่ย
โอ้ ยปลาหมึกอะดิ
ทำไม
ทำยังไงมันก็ไม่หายเค็มมาตัว
โอ้โห
เนี่ยดูดิครั้งที่แล้วซื้อมาทิ้งไปครึ่งตัวเค็มยังก็อยู่ในมหาสมุทร
เค็ม <laughs>
เห็นน่ากินแบบนี้นะเค็มอย่างเหี้ย
เค็มจัดเลยใช่ไหมล้างกี่น้ำกี่น้ำก็ไม่หายเค็ม
ลองขยับ ล้างเกลือกันแล้ว ไม่หาย
รอ
เค็มโอ้ยเหมือนกินเกลือ
แสดงว่าเบื่อกับการล้างปลาหมึกแบบเดิมๆต้องบอกเลยว่าเป็นแม่บ้านยุคเก่าที่ล้างปลาหมึกแบบเดิมๆอยู่แล้วก็ไม่หายเค็มใช่ไหมวันนี้ครับพี่ยิ้มมีเทคโนโลยีใหม่มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักเป็นวิธีการล้างปลาหมึกแบบไม่ต้องเหนื่อยและหายเค็มอย่างล้านเปอร์เซ็นต์วิธีนี้คือง่ายๆมากทุกคนทุกคนจำเครื่องซักผ้าที่ยิ้มล้างหอยได้ไหม
โคตรเบื่อ ยังไง เครื่องซักผ้าเก่าแม่
หอยกูต้า
อ้าวมันยังไม่เสียเหรอ
มันยังอยู่วันนี้พี่ยิ้มจะพาทุกคนไปใช้เครื่องซักผ้าเก่าของแม่ล้างปลาหมึกตัวนี้ให้มันหายเค็ม
ล้าง ได้จริงเหรอ
ได้จริงๆเดี๋ยวมาดูกันมาทดลองกันเลยว่าการซักปลาหมึกด้วยเครื่องซักผ้าเนี่ยมันจะหายเค็มหรือเปล่าเออ
เอาอีกแล้วเหรอนี่วงการการขายปลาหมึกเสียบไม้นี่ต้องดู
รับประกัน แต่ต้องสั่นสะเทือน
ต้องสั่นสะเทือนในคลิปนี้แน่นอน
สั่นสะเทือนอย่างแน่นอนใช่แล้ว
อ่ะ
และเราไม่ต้องเหนื่อย
มันนั่งขยำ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 เท่าไหร่ใช่
น่ารำคาญ ไปดูเลยดีกว่าทุกคน
ไป
ต้องไปลากเครื่องซักผ้ามาก่อนนะตอนนี้เราได้เวลาแล้วทุกคนหรือเราจะเอาเครื่องใหม่ดีเครื่องใหม่เลยไหม
ใจปะล่ะ
ใจอยู่แล้ว
ถามแค่นี้ว่าใจปะล่ะ
เครื่องใหม่เลยดีกว่ามั้ง
เออล้างปลาหมึกไปเลย
แล้วเครื่องซักผ้าเครื่องใหม่สงสัยซักปลาหมึกได้เปล่าวะ
อยากซื้อใหม่แล้ว
<laughs> มาดูนี่มาดูสิตัวตัวคิดว่ามันจะซักได้ไหม
คือ อยากซื้อใหม่ปะล่ะ
ไม่แต่เขาคิดว่าการที่จะเอาปลาหมึกไปซักในเนี้ย
อ่า
คือเครื่องซักผ้ามันใช้ทุกวันใช่ป่ะแล้วมันมีแฟบ
อ่า
ทีนี้แฟบมันอาจจะออกมาก็ได้เราใช้เครื่องเก่าดีกว่าเพราะว่าเครื่องเก่ามันไม่ได้ใช้นานแล้วเรื่องสารเคมีอาจจะไม่ต้องกระทบกระเทือน
อ่า ไม่ใช่หรอกคุณไม่อยากซื้อใหม่
ไม่อยากซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ <laughs> รู้ทันนะเหี้ย
เครื่องซักผ้าสอง
นี่มาดูมาดูโอ้โหอย่าสกปรกดีว่ะเฮ้ย
โอ้
ก่อนอื่นเราต้องล้างก่อนล้างถังก่อนนะต้อง
ไม่ได้ใช้ไม่กี่เดือนเนี่ย
โอ้ยกี่เดือนอะไรเราให้น้องๆย้อนกลับไปดูแล้วกันว่าพี่ยิ้มซื้อ
ก็ตั้ง ตั้งแต่ซื้อเครื่องซักผ้าใหม่อ่ะ
เออ
ตั้งแต่ทำหอยครั้งนั้นนะ
เออ
นี่นะคะทุกคนเออ
เทคโนโลยี
เรามีเครื่องซักผ้าเก่าๆแบบนี้นะคะยังไม่ต้องไปทิ้งนะเออเพื่อเราจะทำธุรกิจการขายหอยแครงหอยแมงภู่
ใช่ปลาหมึกปลาหมึก
หรือจะเป็น ปลาหมึก
ทำปลาหมึกย่างขาย
อ่า
เอาไปทำตามได้เลย
เดี๋ยวก่อนที่จะโปรโมทให้เขาเนี่ย
เออเออเออใช้ได้เปล่าไม่รู้อย่าเพิ่งปลาหมึก
ลองทำก่อน
นี่แหละครับอุปกรณ์แบบง่ายมากเลยไม่มีอะไรเลย
ยังไง
นี่ปลาหมึก ปลาหมึกเราซื้อมาประมาณสองโลกว่าบอกว่าเนื้ออย่างเค็มเลยอันเนี้ย
โคตรเค็มครั้งที่แล้วคือแบบ
อย่างเค็มเลยเท
แห้งไป โห
ตามด้วย
เกลือ
เกลือ นี่ โอ้ย นี่ ไม่พอไม่พอ
เอาอีกเหรอเฮ้ยใช้เกลือเยอะขนาดนั้นแล้วมันจะเค็มเกลือป่ะตัว
ใช่ใช่ เคยฟังสุภาษิตไทยไหม
ทำไม
เกลือจิ้มเกลือไม่เค็มหนามยอก
ต้องกินกัน ต้องเอาหนามบ่ง
อ่าแค่น้ำพริก
ลายแม่น้ำ
เข็นน้ำพริกไปละลายไว้น้ำอะไรไม่ฟังเลย เอาละนี่แค่นี้พอพอ
พอไหมพอไหมเฮ้ย ใส่เกลือลงไปอีกเหรอตัว
ใส่เกลือหน่อย
เออคราวนี้ถ้าไม่หายเค็มนะก็
ก็ไม่ต้องแดกลุย
ลุยเปิดแล้วเหรอนี่ได้แล้วเหรอ
ขอสัก ห้านาที
จัดไป โอ้โห
โอ้โห ตีอย่างนี้โอ้โห ไอฟองนี่เราไม่ทราบว่าเป็นฟองแฟบหรือว่าฟองเกลือหรือว่าฟองปลาหมึกเดี๋ยวเรามาชิมกันมาย่างชิมกันว่า มีอ่าเขาเรียกว่านะกลิ่นแฟบหรือเปล่าไม่น่ามีหรอกเพราะเครื่องนี้จอดไว้นานมากแล้ว
ถ้ามีวันนี้ตั้งแต่หอยแล้ว สิบนาทีเท่านั้น
เดี๋ยวสิบนาทีมาดูกันเลย
โอเค แล้วไปย่างกินแล้วให้ทุกคนนะชิมว่ามันเหมือนปลาหมึกที่เราทำวันนั้นไหม
เค็มหรือไม่เค็ม เออ
อ่า
ถ้าเค็มเราจะบอกเค็มถ้าไม่เค็มเราจะบอกไม่เค็มเพราะว่าเราจะไม่โกหกทุกคนเราอยากให้เอาอุปกรณ์นี้ไปใช้ได้ทุกครัวเรือนโอ้โหทีผ้ายังซักมือซักเครื่อง
ไปเลย ถ้าไม่เค็ม แต่คาดว่า เออ
นี่ก็ต้องเหมือนกันปกติปลาหมึกขยำมือ
อ่ะ
นี่ก็ขยำเครื่อง
เออ
ระหว่างที่เรารอปลาหมึกรสชาติสุดแซ่บของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เราก็มาทำน้ำจิ้มแบบซีดๆอ่าเหมือนเดิม
นี่
นี่ นี่
ตัว
สิบนาทีแล้ว
ได้ยังอะ
ไวยังกะโกหก
เร็ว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 ลองล้างดิ โอ้
ตัวนี้แบบ
ใสเลยอะเด้งไหม
เด้ง
เด้งไหม
เนื้อเด้งดุยดุยเลย
เออว่ะเฮ้ยมันเหมือนมันมีชีวิตขึ้นมาหรอ
เนื้อเด้งแบบเก่งเลยอะเก่งเลยอะ
เฮ้ยจริงนะเนื้อมันแข็งขึ้นอะอาจจะเป็นนวัตกรรมใหม่ก็ได้แต่ที่รู้ๆอะคือดิตัวนี้เก่ง
อืม ที่รู้ๆตึงแน่
ตัวเก่งแข็งเลยอะเนี่ย
ตึงแน่
ดูดิมันเหมือนผ่านการลวกมาแล้วอะ
เออแต่ว่าไม่ได้ลวกนะครับทุกคนนี่เราก็ล้างน้ำเปล่า
มันเกิดอะไรขึ้นวะตัว
อ่าล้างน้ำเปล่าให้หายเค็มหน่อยปกติขยำฟองต้องฟอดใช่ป่ะ
เออ
ไม่มีเลยครับตอนนี้
ฟองไม่หาย
เอาละไปเดี๋ยวเราไปผ่าแล้วเราไปย่างเลย
ไปไปไป
ชิมบนเตาเลยว่ามันจะเค็มหรือเปล่า
เออจะไปอยากกินแล้วมั้ย
You ain't nothing but a hound dog, crying all the time.
เก่งทำไม พร้อมยัง
อารมณ์อากาศดีไง
เอายังนี่นี่
ลงเลยนี่ปลาหมึกที่ผ่านการซักด้วยเครื่องซักผ้า มันจะตึงเป็นพิเศษแบบนี้ นี่ครับ
อืม อืม
ปัง เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลย สูตรที่เราคิดขึ้นมาจะเป็นจริงหรือเปล่า หนวดนี่งอนเลยอะสสงสัยจะงอนพี่ยิ้มว่ะเปิดนานไปหน่อย
ดูดิ เออ เออ
โอ้โหเขาขอโทษนะวันหลังจะไม่เปิดนานแล้ว
เร็วๆกู ดูดิหงิกเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีที่ลง
นี่พี่นิกลงแล้ว
โอ้โห ด้านนี้ว่ะตัวใหญ่นี่จะเป็นเครื่องพิสูจน์เลยว่าหมึกแม่งจะเค็มหรือไม่เค็ม
อ่ะ
เออ
แต่เขาบอกย่างหมึกก็ต้องไฟแรงจริงป่ะ
ไฟแรงๆไฟแรงๆมันจะ
เห็นพ่อค้าบอกว่าให้
เหรอ
สะดุ้งสะดุ้งไฟกรอบนอกนุ่มใน
จริงเหรอ
เจ๊งเด้
ใช่ปลาหมึกนะ
แต่ดูเหมือนจะกรอบมากเลยนะกูตัวมันแข็งเก่งเลยอ่ะ
มันแข็งตั้งแต่ในเครื่องซักผ้า
เออ
ปั่นนะนะเก่ง
เก่งไปหมด
แข็งเลยอ่ะ
และไอ้นี่งอนเลยเนี่ยไอ้นี่งอนเลยเป็นมึงมึงไม่เก่งเหรอ มึนไปหมดแล้ว
มันตายแล้ว
เออเอามันไม่เซลล์มันยังอยู่ไงมันสดไง
ดิ้น
A few moments later.
นี่มาดูอันนี้
นี่คือสุกแล้วเหรอ
อ่า
ทำไมหน้าตามันเหมือนยังไม่สุกเลยอ่ะ
เอ้ยปลาหมึกโดนไฟก็สุกแล้ว
อ่ะตัวลองชิมดิ
ชิมเลยไหมดีไม่ดีบอกตรงนี้เลย
อ่ะ
สูตรนี้ใช้ไม่ได้ได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้เลย
Okay.
เดี๋ยวให้ทุกคนได้ชิมเลยให้ทุกคนโหวต
กดคอมเมนต์มาก่อน ทุกคนว่าเค็มหรือไม่เค็มเออเค็มกดหนึ่งไม่เค็มกดสองกดมากดมากดมา
อ่ะ ไม่เค็ม เริ่ม
เค็มเค็มกดสาม
เค็มเค็มกดสาม
โอ้
อ้าวนี่
อืมยั่วมากอ่ะ
อืม อืม
อันนี้คือหมึกตัวเล็กนะ
มันเกลืออืมเรื่องกรอบนี่เอาไปเต็มสิบ
เหรอ แล้วความเค็ม
เอาไปเต็มร้อยไม่เค็มเค็มเหมือนเดิม
จริงเหรอ
เค็มไม่ลดราคาเลย
ปกติหมึกหมึกไอ้แบบนี้มันไม่เค็มนี่ไหนเดี๋ยวเขาลองชิมดิเขาไม่เชื่อหรอก
อืม
เขาลองดิ
อืม
นี่หมึกปกติมันไม่เค็มนะ
อืม
ต้องกินเอง
ต้องลอง อืมอืม เป็นไง
หืม
เป็นไง โอ้โหโอ้โห เป็นไงคุณชาคิดครับ
เหมือนจะเค็มกว่าเดิม
ไม่เค็ม
โคตรเค็ม
โอ้แล้วมัน
ปกติว่าเราล้างน้ำไม่สะอาดวะ
หรือว่าเราปั่นนานไป
ลองให้แม่กิน
แม่ใช่ไหมมือช้อนไม่ต้องอย่างนี้เลย
อยากจิ้มฉ่ำแค่ไหนจิ้มเลย
เอานะ
นี่ดูแม่นะอืม
อืมเป็นไงล่ะ
รสไม่จัด
รสมันจัด
จัดว่าคือ แล้วเนื้อมันอ่ะ เนื้อไม่น่า ไม่น่าเค็มเท่านี้
ไม่น่ารอดเลยสิ
เนื้อไอเนื้อไม่น่าเค็มเท่านี้
อ่าให้ดูดูกูดูดูกู
อ่ะลองกูกูก่อนอ่ะนี่นะคะนี่กูกินส่วนท้องมันนะ
อืม จะบอกเราให้ปั่นสิบนาทีเต็มแต่เค็มตาปิดเลยเฮีย
เฮียเค็มเนี่ย กินเหมือนกินปลาหมึกแล้วก็เอาเม็ดเกลือมาเคี้ยวอ่ะ
เอาง่ายๆว่า
แล้วมันจะเค็มมากกว่าขยำอีกอ่ะเนี่ย
เค็มมากกว่าไม่ต้องทำอะไรอีกนะ
ตัวทำไงอะ
ผ่านไหนผ่านท่อลำไส้ไปแล้ว
ตัวใหญ่ดูตัวใหญ่
เดี๋ยวดูตัวใหญ่แล้วกัน
ลองลองตัว
ตัวเล็กไม่ผ่านแล้วนะครับทุกคนตอนนี้บอกเลยว่าสูตรพีไม่ต้องทำตามแล้ว
เรากินเกลือเม็ดกันหรือ
นี่คือหมึกใหญ่
นี่นี่อ่ะมา
โอ้โหเนื้อน่ากินอ่ะ
เดี๋ยวรู้เลย
นี่ทุกคนบอกว่าโอ้โหน่ากินใช่ไหม
ความเด้งเนี่ยเอาไปเลยเต็มสิบ
ใช่เด้งดีมาก
เออสีสันสวยงามโอ้โห
นี่กินพร้อมกันดีกว่าจะได้รู้
ลองพร้อมๆกันเลย
จิ้มพร้อมกัน
แล้วเดี๋ยวพูดพร้อมกัน
เออ
มาเอากิน
อ่ะ
น้ำจิ้มน้ำเปรี้ยวเหรอ
อ้ ม
ไม่เค็ม
อ้าว
ไม่เค็ม
จริงเหรอ
เพราะว่าไอ้ความเค็มเยอะนี่ออกไปหาตัวเล็กหมดเปล่าวะ
อร่อย
ถือว่าประสบความสำเร็จเหรอ
ความกรอบมีความเค็มไม่เหลือตัวใหญ่เด็ดสุด
เออ แสดงว่าต้องเอาอีอีหมึกที่ตัวใหญ่ๆเนี่ยไปไปทำเนาะถึงจะ work เนาะ
อืม
ถ้าตัวเล็กๆไม่ work เค็ม
งงเลย
ตัวเล็กน่าจะต้องขยำเอง
อืม
เออมันนาน
ตัวเล็กขยำมือ
ไปต่ออีกต่อ
อ่ะมาไปตามมาให้พ่อดูกัน
อันนี้พ่อลองกิน
นี่คือตัวเล็ก
หมึก สายตัวเล็ก
อืมสัตว์ตาแทบปิด
เป็นไงอันนี้คือไปล้างด้วยกันนะพ่อ
อืม นี่มึงหมักเกลือ แสบคอเลย โอ้โห
เป็นไงล่ะ
ได้ข้อพิสูจน์แล้วพ่อยังบอกเลยอ่ะคิดดูเออขายทิ้งอ่ะ อี พี นี้ลองเอาไปทำตามมาดูแล้วกันเอาเอาเอาไปทำแล้วเอามาคอมเมนต์ให้ดูด้วยใครมี
เออ อยากรู้ก็ลงไปทำแล้วกันว่ามันเป็นยังไง
เออใครมีเครื่องซักผ้าเก่าๆนะแต่ว่าของเราก็ห้าสิบห้าสิบอะตัวใหญ่ไม่เค็มตัวเล็กเค็ม
เออ งงว่ะ
งงเออ
ลองไปทำตามแล้วกันทุกคน
เออแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
ได้
อี พี หน้า อี พี นี้ขอตัวไปกินปลาหมึกอร่อยๆแบบนี้ก่อนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใครอยากทำตามก็เอาไปทำตามได้เลยไม่หวงไปละบ๊ายบาย
ใช่แล้วค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ BO YOSHI Channel ด้วยนะกันเอ่อด้วยแล้วกันนะคะ
เดินทางสู่สองล้านซับด้วยกันครับ
ใช่แล้วค่ะ bye bye สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ